ครับเอ่อณวันนี้ต้องขอขอบคุณผมเองอเนกศรีกสดเจ้าของบริษัทอเนกฟาร์มนกกระทาจำกัด ซึ่งเป็นเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติเอ่อ <coughs> นอกจากเราเลี้ยงนกนะครับ เพาะนกมาเพื่อให้เป็นนกสาวและนำมาไข่ไข่มาแปรรูปใส่ ซองสุญญากาศใส่บรรจุกระป๋องนะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ย เราก็มีเนื้อนกนะครับ คือตัวนกเนี่ยที่เวลาเราฟักมีทั้งตัวผู้ตัวเมีย เราก็จะนำเอามา ทางนี้เนี่ยเรามาอบสมุนไพรที่มันผ่านมาท่านคงเห็นนะฮะทำงานทั่วไปเนี่ยเป็นการปิ้งย่างนะครับเอ่อถ้าอย่างนี้เนี่ยมันเป็นทางเลือกอีกทางนึงคือ อันนี้เป็นอบนะครับ อบก็คือเป็นเป็น health food นะครับ เป็นอาหารที่สุขภาพ เพราะฉะนั้นนกอบกับนกปิ้งนกย่างไม่เหมือนกัน นั้นใครสนใจที่จะทำอาชีพจะมาซื้อนกกระทาก็เรียนเชิญนะครับ
อืมอันนี้ตู้นี้ได้ได้กี่ตัวเนี่ย
เออประมาณเจ็ดสิบตัวครับ
เจ็ดสิบตัวเลยเหรอ
ประมาณเจ็ดสิบตัว
ตอนนี้ไอ้เครื่องนี้มีมีเยอะไหมในประเทศไทยเนี่ย
เออเป็นเครื่องแรกของประเทศ
อ
อันนี้เราสร้างขึ้นมา
ืม อันนี้อันนี้ของของไอ้ที่อเนกฟาร์มผลิตมาเองเหรอหรือยังไง
ใช่ใช่ครับ
ครับนี่ก็มันครบวงจรจริงๆนะนอกจากเลี้ยงนกเอาขี้นกไปขาย
<laughs>
แล้วก็เอานกไข่นกมาขายส่งออกแล้วก็เอาเนื้อนกแล้วก็นี่ก็ผลิตภัณฑ์ เป็นที่ว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดของอเนกฟาร์มนะก็คือเครื่องอบนกนี่เครื่องนี้นะเนี่ย
ครับ ครับ
เครื่อง
วันออกโกเลย
เครื่องนี้ก็สามารถที่จะอบได้ครั้งละเจ็ดสิบตัวซะทีเดียวนะพออบมาแล้วนี่นะ
ครับ จริงๆเอาไปเอ่อไม่ว่าจะไปไปอบปลา
อืม อืม
อบไก่ อบต่างอย่างอื่นได้หมดครับ
อ๋อ
เป็ดต่างๆไม่ใช่แค่นกกระทานะครับใช้เครื่องเราเนี่ย
เอาละถ้าเกิดว่าคนสนใจต้องเบอร์นี้เนาะ
สนใจก็ติดต่อเบอร์นี้เลยครับหรือเปิดเข้าไปดูใน YouTube ของอเนกฟาร์ม
อืมนี่นะถ้าสนใจเข้ามาก็โทรได้เลยนะศูนย์แปดหนึ่ง
หกห้าสอง
หกห้าสอง
ห้าหกหกหก
หกนะนี่นะที่อเนกฟาร์มเลยนะนี่คือคุณอเนกฟาร์มเจ้าของอยู่นี่เลยนะวันนี้ก็มาร่วมงานกับ
ครับ
ครบรอบ ยี่สิบห้า ปีรวมพลคนข่าวเกษตรและ เจ็ด ปีสมาคมเกษตรแห่งประเทศไทยนะสื่อมวลชนเกษตรแห่งประเทศไทยนะ
ขอบคุณมากครับ